กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะ เข้ามาหากันสุมือสุเว้นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบุญหลายจนอิ่มบุญอิ่มบุญกดจนได้นอนเว้นนอนจนอิ่ม <laughs> มื้อนี้นอนหลับคักค่ะ นอนหลับสนิทดีนะคะ พี่น้องโอ้มีแห้งเว้าเลขละบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่ากินข้าวแซ่บนอนหลับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเอ่อสุขภาพก็ต้องมาก่อนนะคะกันบ่นอนบ่พักหลายส้มเพียหลายกะเบิดแห้งฮอดสิเว้าเลขบ่มีกะจิตกะใจทำงานพุ่นเด้พี่น้องอย่าว่าแต่ซ้อเขียวดอกพี่น้องคือกันนั่นล่ะไผคือกันล่ะคนมันบ่ต่างกันดอกเนาะพี่น้องอ่าตัวเลขแนวทางบัดนี้จะมาตามตัวเลขแนวทางของสูตรรังผึ้งนะคะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ สองนะคะ สองกันยายนหกเจ็ดค่ะพี่น้อง อ่าตัวเลขแนวทางของสูตรรังผึ้งงวดที่แล้วแตกวิ่งสี่นะคะอ่ามันถ้าถ้าเลขมันมาในลักษณะสามตัวแบบนี้คนละตัวสิมันจะกระจายตัวมันจะมีสามตัวในตัววิ่งนะคะบางที่ก็กอดข้อรัดกันมาเลยนะคะพี่น้อง งวดที่แล้วมันมาเด่นสองมันปะอืมเด่นสอง อ่ากันสี่อ่า เด่นสองรองสี่กันแปดนะคะงวดที่แล้วเนาะซ้อเขียวอัน เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะนี่ ดีเอ็นเอมันก็มีอยู่นะคะพี่น้อง แต่รอบนี้สิมาเด่นตัวใดบัดนี้เลขมันคนละวันเด้อพี่น้อง อ่ามันมาคนละวันถึงมันจะลงตัวเดียวกัน แต่มันก็มีสิทธิ์ออกได้เหมือนกันนะคะพี่น้องอ่าแต่ซ้อเขียวนี่ เด่นร่องกันให้คือเก่านะคะ ยังไงก็เราก็ต้องเอาตัวที่อยู่ท้ายสุดเป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะคะตัวทั้งข้างจะเป็นตัวร่องนะคะ พี่น้องอ่า ตัวทั้ง มันเป็นสามมุมเนาะพี่น้องมันจะมีตัวเด่นตัวกันตัวรองให้นะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะ สรุปให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ พร้อมดีเอ็นเอนะคะอืม มีหลายคนนะคะ พี่น้องที่อยากได้สูตรอีกคือเก่าเนาะอ่าก็เจ้าก็ทักมาทางไลน์ค่ะ พี่น้องเข้ามาทางไลน์นะคะเอ่อเพราะว่าอย่างเตี้ย ทุกคนก็ หวังที่จะเอาอันตัวเลขส่งมาทางไลน์เนาะพี่น้องมันก็จะค่อยเห็นตัวเลขเนาะคันสิโทรเว้ากันมันก็เสียเงินอย่างสินะประหยัดในการโทรด้วยนะคะ ในการทางไลน์นี่นะคะ เออคันมีไลน์คุยกันประหยัดงบประหยัดประมาณนะคะพี่น้อง ประหยัดทุกอย่างเลยการโทรการอะไร เพราะเราใช้เน็ตใช่ไหมส่วนมากเนาะจะใส่เน็ตรายเดือนค่ะพี่น้องอ่าเราบ่นำซ้ำนะคะ ได้ส่งอันตัวเลขก็เห็นตัวเลขโลดเนาะพี่น้องกันโทรก็เปลียงเงินกันโทรทางไลน์ก็บ่ได้เสียเงินจักบาทเนาะ เออทุกคนทุกวันนี้นะคะแทบสิบ่รู้เบอร์โทรกันเลยเด้ นะคะ เล่นทักแต่ไลน์แหมนะคะหาแต่ไลน์อัน คือจังเห็นแอดมินช่องใดช่องใดก็ เข้าแต่ไลน์เข้าแต่ไลน์เพิ่นแม่นบ่ บ่รู้เด้เบอร์โทรนอกจากอ่าบุคคลคนใดที่โทรเบอร์มานะคะโชว์เบอร์มาจังซี่ค่อยจะรู้ว่าเบอร์ผู้ใดเป็นเบอร์ผู้ใดนะคะแต่ก็บ่เคยเมมไว้จักเที่ยพี่น้องเบอร์โทรพี่น้องนะ <laughs> นะคะเมมไว้แต่เบอร์เซียนนะคะแต่ละเซียนเป็นไผเป็นไผผู้ใดอันใดเนี่ยนะคะจะได้โทรตามเซียนเพิ่นนะคะพี่น้องอ่าซอเขียวกะอ่าจะขึ้นเบอร์โทร ไม่ให้นะคะพี่น้องอ่าเบอร์โทรเก่าอ่าติดต่อไม่ได้นะคะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเบอร์โทรใหม่โทรขึ้นหน้าจอนี่แหละพี่น้องแต่ว่าไลน์ยังบ่ได้นะคะ ไลน์ยังไม่ได้ทำเบอร์นี้นะคะพี่น้องเออเดี๋ยว ถ้าเปิดไลน์เข้าไปก็สิเป็นไลน์ที่สามพู้นแล้ว สมาชิกเก่ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะในไลน์กลุ่มเห็นตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายซอเขียวบ่เลขอัน ถูกมานะสามตัว เอาเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นตัวนั้นพี่น้องอ่าตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนี่อ๋อ ทุ่มกว่านะคะหวยลาวนะห้าน้อยแตกไปไปผู้นี้พี่น้องแตกแล้วล่ะแต่ว่า หวยลาวห้องอีกบัดนี้สองทุ่มครึ่งนะคะวันนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ซอเขียวมาเว้าเลขกันไทยอยู่กับช่วงกำลังรอผลการตรวจหวยนะคะ ตรวจ หวยลาวเนาะกำลังลุ้นกันนะคะผู้ใดที่ถือเลขอันใดก็ดีใจนำเบิดล่ะค่ะพี่น้องถ้าอยากรวยทุกวันต้องตามหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับนะคะพี่น้อง เออคักอีหลีอาจารย์แตกสามเด้งสี่เด้งเขาแตกตะพึดตะพือพี่น้องนะคะอัน อันที่เว้าดูๆนี่บ่แม่นหยังอยากให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งอยากให้พี่น้องรู้จักตัวเลขแนวทางตัวใดมันสิได้ตัวใดมันสิบ่ได้ มันสิมาแบบใดจังซี่แต่ละเซียนนี่เนาะพี่น้องถ้าเลขมันเข้าก็สนับสนุนกันก็อยากให้เข้าไปเบิ่ง เออก็อยากให้ได้เงินนะคะ เอ่ออย่างน้อยๆก็เสียเงินรัฐบาลไทยก็ไปเอาฮานอยมาจ่ายเพิ่นสั่นตัวเออสั่นก็เอาหวยลาวสั่นตัวเนาะอาจารย์มีทุกแนวทางมีทั้งหวยลาวมีทั้งรัฐบาลไทยมีทั้งฮานอยนะคะก็ไปตามเบิ่งนะคะสำหรับซอเขียวบ่มีหยังดอกมีแต่เลขไทยนี่ล่ะโครวยนี่พี่น้อง คันได้เข้าก็เข้าตายว่าอันนี้ก็ได้คันบ่เข้าก็บ่เข้าเลย ดีนะยังมีหักให้เบิ่งอยู่ <laughs> นะคะพี่น้อง <laughs> เออ ไปวินเลยเนาะวิ่งสองว่างั้นแต่ว่าเข้าตัวกันเอ่อตัวรอง เข้าตัวรองค่ะพี่น้องยังใกล้เคียงแน่ตัวรองเนาะค่ะจังไดค่ะถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พี่น้องอันจับคู่ร่วมกันเบิดเลยก็ได้กอดคอรัดกันมาในชุดสามตัวแตกนะคะมันเป็นอย่างสั้นดิ อ่าคือจังงวดก้อนนี่วิ่งสองวิ่งสี่วิ่งแปดสมมติว่าเขากอดข้อรัดกันมานะคะลังเทียแตกสามตัวสินะสี่สองแปดแปดสองสี่อย่างมันสิมาอย่างสี่ดิสมมุติดินี่นะคะ แต่ว่าถ้ามันจะมาจริงๆมันก็มาได้นะคะพี่น้อง อ่า วิ่งศูนย์ก็มีอยู่ในนี่อ่าแต่ซ้อเขียวบ่เอามึงรู้มันมาสี่ได้ย้อนหยังเพราะว่า สี่มันมาสองตัวมันก็เลยเป็นเด่นสี่เลยนะงวดที่แล้วนี่เออ ซ้อเขียวก็ลืมสังเกตแถมเลขศูนย์ก็ยังมาอีกคักบ่พี่น้อง แล้วรอบนี้ล่ะมันมีตัวไหนเด่น มันมีกี่ตัว นะคะ สูตรซ้อเขียวนี่ก็ได้ อ๋อ รอบนี้กระจายนะคะถ้ารอบใดอ่า มีเลขตัวใด หลายๆหางนี่เด่นตัวนั้นเลยนะคะพี่น้อง อืมซ้อเขียวก็เริ่มจับจุดจับไล่มันแล้วล่ะ สำหรับตัวเลขก็ได้เฮงเฮ็ดก็เฮง หลายแนวเนาะเลขก็ได้พี่น้องซ้อสิตามท่านมัน ไว้มันสอนเฮาเด้พี่น้อง ชีวิตและบทเรียนนี่มันสอนเฮาเด้การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะเฮ็ดอันใดเก่งอันนั้นเฮ็ดอันใดก็สัมผัสกับตรงนั้นเด้ พยายาม อ่าใส่ใจนะคะตัวเลขแนวทางเฮามันสูตรนี้มากก็จริงมันเข้าก็จริงเทียบมันบ่เข้ามันเป็นน้ำหยังมันเกิดว่ามาจากตัวไหนยังสิก็มีนะคะแตกบ่คือบ้านคือเมียงเขาดอกเรื่องเดียวกับแตกตัวเทิงหุ่นสามตัวแตกเงือดไหลอันเป็นจังไดตัวใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะพี่น้องเว้าแล้วก็มาไปรถถอมันจะโดนจะคำจะมืดเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปตามตัวเลขแนวทางของสูตรรังผึ้งกันนะคะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะเขาก็มาตามด้วยสูตรรังผึ้งนะคะพี่น้องมันแตกหมองใดมาเบิ่งบัตรที่นี่ อ่า แตกหมองใดนะคะ อันจืดไว้แล้วล่ะพี่น้อง ฝนมันหัวหลังคามันสอดพี่น้องเอ้ยสมุด ก็จืดไปเลยเนาะถือน้ำ อ่า ค่ะพี่น้องคะสำหรับงวดที่แล้วแตกตัวร่องซีนะคะ อ่าซ้อเขียวก็ลืมเอะใจว่าสีมันมาเยอะนะคะสีมันมาหลายซ้อเขียวก็บ่ได้เด่นสีให้เนาะแต่ว่าตามหลักการของเขาก็คือเด่นคือสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายคือตัวเด่นแต่ซ้อเขียวก็เขียนเป็นตัวร่องให้อยู่แล้วก็ตัวกันนะคะมาเบิดนี่เห็นบ่ศูนย์กับมานะคะพี่น้องนี่แหละมันเป็นแนวทางที่ เราคาดไม่ถึงมันก็มาได้เหมือนกันนะคะดีนะที่ซ้อเขียวเขียนตัวกันให้นะคะ แต่รอบนี้บาทนี้พี่น้องรอบสิบหกกันยานี่มันจะเป็นตัวใดเข้าไปเบิ่งกันบาทนี้พี่น้องนะคะ อืม อย่าพลาดนะคะในการติดตามรับชมรับฟังทุกคลิปทุก แนวทางของซ้อเขียวนะคะพี่น้องอ่ามันจะมีตัวดีให้อยู่นะคะพี่น้องในโค้งแมตช์สุดท้ายนะคะ อ๋อเลขสูตรรังผึ้งงวดสิบหกกันยายนหกเจ็ดค่ะพี่น้องอ่าอาจารย์อ่า สรุปตัวเด่นให้นะคะ สรุปวิ่งสองนะคะ ตัวเด่นนะคะ เพราะว่าเลขออกวันจันทร์อีกเนาะพี่น้องอ่าส่วนตัวรองนะคะ คือห้าตัวกันคือเจ็ดนะคะ ลางเทื่อก็กอดข้อรัดกันมาพึ่งวึงยังสี่พี่น้องอ่าสามตัวนี่กอดข้อรัดกันมา อันนี้ก็กอดข้อรัดกันมาได้คือกันนะคะนี่มันเคยเป็นไปแล้วนะคะ พี่น้องอ่าลางเทื่อก็มาจังสี่อ่า สี่คือสมมติเด้อลางเทื่อก็มาหนึ่งสี่ห้า สี่สามเจ็ดจังสี่ก็มาได้ลางเทื่อก็ห้าเจ็ดสองจังสี่ มาน้ำกันได้เบิด อันนี้คือข้อสมมุตินะคะ แต่ว่ามันเคยมาแล้วนะคะเป็นมาแล้ว แต่ซ้อเขียวก็จับคู่เด่นให้ให้แต่ตัวนี้ คู่กันสามตัวแตกก็มีแต่หนึ่งสี่สามจังสี่เด้พี่น้อง หนึ่งสี่สามนะคะ เพราะมันเคยเป็นมาแล้ว แตกมาแล้วถึงพูดให้ฟังนะคะ นี่แหละคู่เด่นมานี่สองห้า สองเจ็ดและเจ็ดห้าค่ะ พี่น้องนี่คือตัวเด่นเนาะค่ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ อันเป็นผู้ใดเห็นตัวเลขว่าซ้อเขียวคือตาฟางแห้งแต่พี่น้อง บุ้ยมันเบิ่งไก่บ่ได้แม่ใส่ตาเหี่ยวคันบ่ใส่แว่นบุ้ย ตาลายทำทายบ่เห็นฮอดเลขพี่น้องจักว่าอ่านผิดอ่านถูกตัวลางเทื่ออั่นบ่ได้ใส่แว่นเว้าแม่ลืมข้าวนะคะเอาลองพิจารณาสูตรรังผึ้งสิบหกสิงหาคมหกเจ็ดอ่าสิบหกกันยายนหกเจ็ดค่ะพี่น้อง อ่า สรุปวิ่งสองตัวเด่นนะคะ ตัวรองคือวิ่งห้า ตัวกันคือวิ่งเจ็ดจับคู่เด่นให้สองห้าสองเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้องเอาแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ โชคดีมิใช่กันสุขุสุขคนค่ะพบปะกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องตามเส้นไม่ไปเรื่อยๆนะคะ กินข้าวแซ่บนอนหลับ อายุมันขวัญยืนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ